ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลเหล่าบก ตั้งอยู่ที่บ้านโนนชาติ หมู่ที่ห้า ตำบลเหล่าบก อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี มีสมาชิกทั้งหมด ห้าสิบสอง ราย
สวัสดีครับ ผมนายประเสริฐสรศิลป์ ประธานกลุ่มศดปช ตำบลเหล่าบก ซึ่งกลุ่มได้จัดตั้ง ขึ้นอยู่ที่ หมู่ห้าบ้านโนนชาติตำบลเหล่าบกอำเภอม่วงสามสิบ ได้ก่อ ตั้งกลุ่มจัดตั้งกลุ่มขึ้นตั้งแต่ปีห้าเจ็ดถึงห้าแปด ซึ่งแกนนำหลัก ก็จะเป็นผู้นำ ในระดับตำบล และพี่น้องเกษตรกร ในเขต ระดับตำบลนะครับที่สนใจเข้าร่วมโครงการ ใน
ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ตั้งขึ้นเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ในการ ศึกษาข้อมูลด้านการจัดการดินและปุ๋ย มีการวางแผนการทำงานอย่างต่อเนื่อง สืบเนื่องจากปุ๋ยเคมีราคาแพง กลุ่มสมาชิกศดปช ตำบลเหล่าบก จึงได้มีการ จัดทำปุ๋ยหมัก สูตรวิศวกรรมแม่โจ้หนึ่ง และสูตรอาจารย์ธงชนะพรหมมิ เพื่อเปรียบเทียบและทดแทนการใช้ปุ๋ยเคมี ซึ่งมีราคาแพง กลุ่มสมาชิกศดปช จึงได้คัดเลือก แปลงเรียนรู้ ของนายชาตรีบุญสืบ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายชาตรีบุญสืบนะครับ เกษตรกร บ้านยุ่งน้อยตำบลเหล่าบกอำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นเกษตรกรทำนาอินทรีย์ และทำนาการตรวจวิเคราะห์ค่าของดิน นะครับ พร้อมกับไถกบตอซังนะครับมาเป็นระยะเวลา สาม ปี นะครับ ผมก็ได้ทดลองมานะครับ ปีแรกกับบ่เท่าใดนะครับ ปีที่สองและปีที่สามเบิ่งได้ แล้วนะครับ เป็นการลดต้นทุนและเพิ่มรายได้และลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะครับ ผมก็เองก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องหลีกเลี่ยงในการทำนา จากใส่สารเคมีมาเฮ็ดนาอินทรีย์และไอการทำนาการตรวจวิเคราะห์ดินพี่น้องจะได้ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้พี่น้องแน่นอนครับ
ครับ สำหรับการเฮ็ดปุ๋ยหมักสูตรอาจารย์ธงชนะพรหมมินะครับ สูตรเป็นสูตรไนโตรเจน นะครับเร่งต้นนะครับส่วนผสมก็มีอยู่นะครับหนึ่งกากหญ้าเนเปียสามส่วนนะครับ สองปุ๋ยขี้ไก่หรือปุ๋ยคอกหนึ่งส่วน สาม แกบดำหนึ่งส่วน สี่นะครับ ลำหยาบหรือลำละเอียดหรืออาหารไก่ไข่ นะครับยี่สิบกิโลกรัมต่อหนึ่งตัน ห้า กากน้ำตาลครับห้ากิโลกรัมต่อหนึ่งตัน หก น้ำมันจุลินทรีย์ห้าลิตรต่อหนึ่งตันนะครับ สำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับนำหญ้าเนเปียสามส่วนนะครับมารองพื้นหนาประมาณสามสิบเซนนะครับ สองนะครับโรยมูลสัตว์หรือแกบดำอย่างละหนึ่งส่วนนะครับพร้อมกับลำนะครับโรยไปด้านบนนะครับสามนะครับผสมกากน้ำตาลกับน้ำมันจุลินทรีย์ลงในถังนะครับคนให้เข้ากันนะครับ เข้าก็จะได้น้ำจุลินทรีย์นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับนำน้ำจุลินทรีย์นะครับไปราดลงบนกองปุ๋ยนะครับคลุกเข้าให้เข้ากันนะครับโดยให้มีความชื้นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าบ่พอนะครับไก่เพิ่มน้ำเปล่านะครับราดลงไปจนได้ความชื้นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ หลังจากผสมคลุกเข้าเข้ากันแล้วนะครับเราก็จะกรอกปุ๋ยใส่กระสอบนะครับ กองทิ้งมักไว้นะครับอย่างน้อยสามสิบมื้อนะครับเพื่อให้จุลินทรีย์ย่อยสลายนะครับแล้วก็คายความร้อนนะครับสังเกตแล้วก็สัมผัสดูได้นะครับว่าถ้าอุณหภูมิปกติแล้วนะครับ ก็สามารถนำไปใส่ประโยชน์ได้นะครับเพื่อให้พืชสามารถ นำปุ๋ยหมักตัวนี้นะครับไปใส่ประโยชน์ในการเจริญเติบโตได้ในทันทีนะครับ ส่วนนี้นะครับก็จะทดแทนในการใส่ปุ๋ยเคมีนะครับจะเห็นได้ว่าผลผลิตเมื่อเปรียบเทียบกับแปลงของเกษตรกรแล้วนะครับบ่ได้มีความแตกต่างกันเท่าใดนะครับแต่ว่าสิ่งที่เห็นแตกต่างนะครับก็คือการลดต้นทุนนะครับลดต้นทุนได้นะครับคือกำไรนะครับ จากผลการเปรียบเทียบนะครับก็จะเห็นได้ว่าแปลงเลี้ยงลูกของเกษตรกรที่ ปลูกตาม ที่เคยปลูกมานะครับจะเห็นได้ว่าได้ผลผลิตนะครับ สี่ร้อยยี่สิบกิโลกรัมต่อไร่นะครับเมื่อใส่ปุ๋ยสูตรปุ๋ยหมักแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่าได้ผลผลิตนะครับสี่ร้อยกิโลกรัมต่อไร่นะครับจะเห็นได้ว่า ต้นทุนในการผลิตนะครับจะแตกต่างกันนะครับซึ่งเนื่องจากว่าวิธีการใส่ของเกษตรกรนะครับลงทุนไปนะครับหนึ่งไร่นะครับก็ใส่ปุ๋ยไปประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า เห็นข้อแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับในส่วนของต้นทุนนะครับส่วนผลผลิตได้เท่ากัน ซึ่งถือว่าบ่แตกต่างนะครับก็ถือว่าน่าทดลองน่านำไปใส่นะครับในการใส่ปุ๋ยหมักทดแทนการใส่สารเคมีนะครับ